ไหมเอ้ยเขินเขินอ้าว
มาเดินแบบนี้ไม่ได้
คุณจะเดินผ่านเราสองคนอย่างนี้ไม่ได้
คุณจะจบเพลงแล้วหกวิ
โอ้ ยากไป
จบแล้ว
อ้าย
สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกันอีกแล้วค่ะกับพี่แป้งสายแจก พี่แป้งไม่ได้อยู่คนเดียวนะ อยู่กับ
โบแกมเกรียนค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะมาเล่นเกม Roblox Music Rhythm อาร์ พี จี กันค่ะ พวกเราจะพาโบหนีเที่ยวไปเต้นกันนะคะ
ไปเลยไหมคุณแป้ง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูท่าเต้นสิ ดูท่าเต้นไปอวดท่าเต้นกลางฟลอร์กันดีฝ่า
ตรงไหนอ่ะอดยังไงอ่ะ
นี่ไงกลางฟลอร์ เห็นยังเห็นยัง นี่นี่อยู่ขวามือไอ้ซ้ายมือ อู้แม่ละหมุนอ้า ไปไหมเอ้ยเขินเขินอ้าว
มาเดินแบบนี้ไม่ได้
คุณจะเดินผ่านเราสองคนอย่างนี้ไม่ได้
อุ้ยนอนไปแล้ว
เออพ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 อไม่ต้องแล้ว
โอเค งั้นเราไปเล่นเพลงกันดีกว่านะทุกคน
ไปไปไป
มา เราจะสุ่มเพลงนะคะ
พอ
ว่าเราจะเล่นเพลงไหนกัน
ไปไปไป
คุณจะเล่นเพลงไหนดี
เอิ่มเพลงไหนง่ายอ่ะ
ตอนนี้เรา easy ใช่ไหมแล้วมันมีอันดับหนึ่งถึงเก้า
ใช่
เล่นหนึ่งก่อนไหม
ได้เอาเพลงไหนว่ามา
ฟังดี
นี่ไหมคุณ น่ารักดีอ่ะอืม
อันไหนนี่เหรอ โอเคโอเคเล่นนี้
อะไรเลย หนึ่งสองสาม
สองสาม
นี่ไง
นี่เรามาแล้วนะ ไปหนึ่งสองสาม
เริ่มเกมกันเลยค่ะ เห็นไหมคุณโบเล่นอ้าว คุณโบอยู่ข้างๆเรา
เอ้ย นี่คือเกมแรกที่เราเล่นเลยนะคะเนี่ย
อ้าว ใช่ค่ะ พวกเราไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยนะคะ จึงจึง
ตอนแรกๆก็ได้นะ หลังๆเริ่มมั่วแล้วนะ
นี่ยังเป็นจังหวะช้านะ ถ้าจังหวะมารัวๆนี่
อุ้ย
ปืด อ้าว มิด คุณเรามิดไปแล้วนะคะ
ได้ไหมคุณ
ได้อยู่
แปลว่า
ได้
อ้าว มิดเฉย
ปึ๊บ
ตอนนี้คะแนนเรานำคุณโบแล้วนะคะ
ไม่ถนัดเลยเกมนี้
เออนานๆเราเล่นทีคุณ อ้าว มิด อ้าว มิดอีกแล้ว
นี่เราเลือก easy กันแล้วใช่ไหม
ไม่มี easy เกมนี้อะ
เอา
เราต้องจับจังหวะให้ได้นะคะ เล่นเกมนี้
เออ
ตัวละครเราก็คือจะเต้นตามอยู่ด้านข้าง
โอ้ยไม่ได้ไม่ถนัดเลย
อ้าว สีเหลืองแล้วอะ ตึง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 
ไม่ถนัดเลยไม่เป็นเลย ยาก
ต้องฝึกคุณ จับจังหวะดนตรีให้ได้ อ้าวมิดเฉย
ก็คือถ้าเรามิดนะคะ ตัวละครของเราก็จะนอนล้มลงไปแบบเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
ไอ้ จึ๊บ
คุณจะจบเพลงแล้ว หกวิ
โอ้ ยากไป อ้ายมัว้
จบแล ว โอ้คะแนนคุณโบตามเรามาติดๆเลยนะคะ ห่างกันแค่หมื่นกว่าๆอีก
เล่นไม่ได้ไม่ถนัดสักนิ้วเลย
มาค่ะ เราจะมาเปลี่ยนเพลงกันนะคะ
เอิมขอแบบที่ง่ายๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
นี่ก็ easy ระดับหนึ่งแล้วนะคุณ คุณจะเล่นเพลงไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าไหนมันง่ายบ้างอ่ะ
คุณลองหาดูซิว่าเพลงไหนสำง่ายสำหรับคุณ
อืมไม่มีเลย
โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้เราไปเลือกกันมา เราตัดสินใจว่าจะเอาเพลงนี้เพราะมันช้าดีเหมาะกับคนอย่างเรานะคะ
อันนี้ให้คุณโบเลยโดยเฉพาะนะคะ เอาหนึ่งสองสาม
สองสาม
คุณโบอยู่ไหน อ้าว อ้าว
อุ้ย
มีคนมาเล่นกับเราด้วย
โอ้
โอ้
อันนี้แรนดอมอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ แลนเลย
อ๋อเขาให้เราเลือกว่าเราจะเล่นเพลงไหน
ได้แล้ว
เราโหวตเพลงนี้ อ้าว เห็นไหมหายไปคนหนึ่งแล้ว เพราะเขาโหวตเพลงอื่น อ้าว ไม่ทันอ่ะ
เหมือนกัน นี่ช้าใช่เปล่า
ตึง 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 เราขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว อ้าว ที่สอง
คุณโบนำแล้วเอาเอาคุณโบ
อย่า
ตึงตึง
อย่าทักอย่าทัก
โอเคได้เราจะนั่งเงียบๆได้
มันก็ช้าแล้วนะคุณ
ก็ไม่ถนัดจริงๆแหละ
<laughs>
ตึ๊บ
มีห้าสิบวิคุณ
นี่ขนาดช้า ช้ายังพลาดเลยเนี่ย
<laughs> แล้วมาทีละปุ่มด้วยนะ
เออ
อุ้ยสีฟ้าแล้ว
สามสิบวิสุดท้ายคุณ
เท่าไหร่เราได้เท่าไหร่นะ สามหมื่นห้า
สองหมื่นสองเราตามหลังมาอย่างช้าๆอยากได้ช้าแบบช้าเนิบๆขนาดนี้ก็โอ้
โอเค
มันก็สุดแล้วนะคุณ
มันไม่มีต่ำไปกว่าหนึ่งแล้ว easy หนึ่งแล้วนะคุณ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ของเราอยู่นี่ของเราอยู่ด้านที่สี่
นี่เล่นนี้กันแมว
อ้าวได้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หาความยากให้กับตัวเอง
นี่คือระดับสองเลยนะ เมื่อกี้หนึ่งนะ
<laughs> ระดับแรกไม่ผ่านเลย
เริ่มสองแล้วนะ
ไปจ้า ตึงตึงวิเสียงกิ้งกิ้ง
น่ารักจัง
นั่นสิ เริ่มแล้วเริ่มแล้วคุณ เริ่มไม่น่ารักแล้ว เริ่มไม่น่ารักแล้วคุณ มาเยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะ
อันนี้มารวมโพด โอ้ยเหมือน feel นี่แบบเกาหลีเลย
นอกเพลงเนิบๆแต่ว่ามารัวๆ
ใช่ มาช้าแต่อันตรายเด้อ
สุดเลยจ้า
อุ้ยคุณมันมีคลาส
อืม
F อยู่ข้างๆเห็นปะ
ตรงไหนอะ
ขวามือขวามือเห็นไหมเส้นแท่งอยู่ข้างๆอ่ะ
โอ้โห
คุณต้องให้ตัว F ขึ้นไปคุณจะได้เลื่อนลำดับ
ยาก
เออ
ยาก
เป็นคนที่ไม่มีสมาธิเลย
เออมิดเออมิดอีกแล้วคุณมิดเยอะไปแล้ว
จริง
เราเป็นสีฟ้าแล้วคุณ แต่เราก็ยังมิดอยู่นะคะ
เราเหลือง
ห้าสิบวิสุดท้ายคุณ
โอ้โห
ยังไม่ไปถึงไหนเลย
โอ้ยยากยาก
เออหมดแล้วคุณ
ยากโคตร
เก้าหมื่นสี่เนี่ย
สี่หมื่นห้า
เรานำนะคะทุกคน คุณเราลองเล่นระดับกลางๆไหม
ฮะเอาจริงดิ
เอาไหมเอาไหมเนี่ยเพลงใหม่เลยเมื่อกี้นิวอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนอะ
เนี่ยสี่ห้าหก
เออ
เอาไหมเอาไหม
ได้อยู่
แต่ว่า
ได้
อ่ะเราจะเลือกอันไหนดี
อันที่สี่แล้วกัน
ได้
โอ้โห
โอ้
ฉันเตรียมตุยแล้ว
พร้อมไหม
พร้อมไป
หนึ่งสองสาม
โอ้โห โห
นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้วอุ้ยมีคนมาเล่นกับเราด้วยพร้อมเลย
ใช่
ถึงขั้นต้องเล่นสองมือแล้วนะคะ
เล่นมือเดียวไม่ถนัดเล่นสองมือก็ไม่ถนัด
<laughs> โอ้โห
โอ้ยมิด
อุ้ย จริงจังแล้วนะจริงจังแล้วนะ
โอ้
อุ้ยเพื่อนข้างๆเราเลือก แบบ hard หรือ normal มาเหรอโหออกรัวมากอะ
เพื่อนเก่งเนาะ
เรายัง easy กันอยู่เลยอะ
เออจริง
อ้าวมิดยาวยาวเลยจ้ะ
เออโอ้โหออกมารัวมาก
เอาคุณเรามิดเพียบ มิดอีกแล้ว
ถ้าคนมิดเพียบเราก็เพียบทุกกันอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
เอา
อ้าว โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไป
มิดอีกแล้ว อ้าว โอ้
เฮ้ยทำไมมันยากจังอะ
วันหลังอย่าหาชวนเล่นนะคุณปุกกี้
เห็นว่ามันน่าเล่นดีเลยมาให้คุณเล่น
ไม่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 อันตรายมาก
อ้าวมิดแล้ว
เพื่อนนี่ไม่แผ่วเลยนะเพื่อน
โอ้ยเสียดาย
สิบเจ็ดวิคุณ เออ
พี่จะออกมารัวแบบนี้ไม่ได้ โอ๊ย กากโพด ดูเพื่อนดิ
เพื่อนเราไปสองแสน
ดูเราดิห้าหมื่น
ยัง ยังไม่ถึงแสนเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอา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 
นี่แค่ระดับสี่เองนะ นี่แค่ระดับสี่เองนะคุณ
ฉันยอมแพ้แล้ว
เริ่มแพ้กับระดับสี่แล้วใช่ไหม
ทุกระดับเลย
มาเราเลือกเพลงสุดท้ายกันดีกว่า
จริง
ลิงไหมคุณลิงน่ารักนะ
ระดับห้าเหมือนกันนะคุณ
ตึ๊ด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 เพลงนะคุณ
ฮะ
เพลงมันชิลดีนะ
โอเคเอาลิงก็ได้
จริงนะ
จริง
ระดับห้า
ไป
ไปหนึ่งสองอึ๊บ
นั่งท่าใหม่ก่อน <laughs> จริงจังอะจริงจังเกมมิ่ง
เราจะตั้งใจเล่น จึง
อุ๊ยมาแล้วก็มิดเลยนะจ๊ะ ไหนบอกน่ารักไงนะฮะ
ระดับห้าเลยคุณ
ออกมาซะรัว อุ้ย โอ้โห ฉันยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละ
อย่าเพิ่งยอมคุณคุณต้องสู้ อีกหนึ่งนาทียี่สิบคุณ
ฉันจะจำจนวันตุยเลยว่าฉันจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้ว
ง่ายอยู่นะคุณ
ให้พูดใหม่
<laughs> มันนืบอ่ะ
อุ้ยพลาด
อ้าว
เนี่ยมันมีแบบให้กดค้างเยอะมากอ่ะ เฮ้ย
นี่ขนาดเนิบยังแพ้เลยเนี่ย
กดค้างเยอะมากเลยนะคุณ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
หมดยังอ่ะเลยสิบวิคุณ
เออปล่อยฉันไป
คุณ
โบนั้นถอดใจแล้วนะคะ
อ้าว
เอายังไม่หมดอีกเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แปดหมื่นแปด
สี่หมื่นสามกดไลค์
เย่
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกมนี้ก็คือแบบว่าสำหรับเรายากมากๆสำหรับคุณปุกกี้ก็คือไม่ยากเท่าไหร่นะคะ
ง่ายๆนะคะ แต่ระดับก็เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ยากเรื่อยๆเนาะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย